สวัสดีครับ ผมเด็กชายคณวุฒิเวชพันธ์ครับ
สวัสดีค่ะเด็กหญิงสุพิศาเกษสิริค่ะ
พวกเราอยู่โรงเรียนวัดโยธีราชสัทธาราม ผู้อำนวยการโรงเรียน ชื่อ นางสาวพัชรพรเจดีครับ
ค่ะ โรงเรียนวัดโยธีราชสัทธารามของพวกเราตั้งอยู่ตำบลพรหมณี อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ
ใช่ครับ โรงเรียนของพวกเรามีแหล่งเรียนรู้มากมาย อยู่ใกล้ๆโรงเรียนของพวกเราครับ ว่าแต่น้องๆ และเพื่อนๆ จะไปที่ไหนกันครับ อัญชัน
วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆและน้องๆไปไหว้สักการะ เจ้าพ่อขุนด่านที่ศาลเจ้าพ่อขุนด่าน ซึ่งอยู่ที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าค่ะ
น้องๆพร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้ว
ไปกันเลย
เอาล่ะ ไปกันเลย
อยากรู้ประวัติของศาลเจ้าพ่อขุนด่านครับ
อ๋อศาลเจ้าพ่อขุนด่านที่เราตรงนี้ใช่ไหมครับ ประวัติความเป็นมาของศาลเจ้าพ่อขุนด่านนะครับ ที่จะให้น้องๆจากโรงเรียนอะไรครับเนี่ย วัดโยธีนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณหน้าค่ายจปรเนาะนะครับ วันนี้ก็ถือมีโอกาสอันดีที่เราได้มาเยี่ยมชมนะครับ นี่ก็คืออนุสรณ์สถานนะครับ วีรกรรมคนกล้าของจังหวัดนครนายกเรา นะครับ แต่เดิมนามของเจ้าพ่อขุนด่านเนี่ยท่านชื่อว่าขุนหาญพิทักษ์ไพวัน นะครับ ท่านเป็นนายด่านภาคตะวันออก นะครับ คอยช่วยเหลือ ใครครับก็คือราษฎร นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงแล้วก็เด็กๆ ถามว่าทำไมเป็นผู้หญิงแล้วก็เด็กๆ เพราะว่าในช่วงนั้นเรามีสงครามกับ พม่า หรือที่เราเรียกว่าหงสาวดีนะครับ นึกออกนะ นะครับ ในช่วงนั้นเราผู้ชายไม่มีใครอยู่เลย นะครับ ผู้ชายต้องไปเป็นทหารไปป้องกันประเทศ ป้องกันบ้านเมือง ก็จะเหลือแต่เด็กๆตัวเล็กๆ คนแก่แล้วก็ผู้หญิงซึ่งอ่อนแอมาก นะครับ มอญมีกำลัง นะครับ ในสมัยในสมัยนั้นก็คือเจ้าพระยาละแวกอ่า คอยเอากองทัพเข้ามาแล้วก็ทำไงครับ กวาดต้อนผู้คนลูกเด็กเล็กแดงไปเป็นเฉลย เอาไปทำร้ายนะครับ แล้วก็เอาทรัพย์สินไปหมดเลย นะครับ ทีนี้ด้วยวีรกรรมความกล้าของขุนหาญพิทักษ์ไพวันหรือเจ้าพ่อขุนด่านของเรา นะครับ ก็ได้รวบรวมคนกล้า นะครับ คอยต่อสู้คอยขับไล่เข้ามาก็ต้องฆ่ากันแหละนะครับ วีรกรรมของท่านเนี่ยกองทัพมอญกลัวมาก เพราะเข้ามาทีไรเนี่ยก็จะถูกสังหาร นะครับ เด็กๆรวมถึงผู้หญิงคนแก่ก็อยู่กันแบบปลอดภัยในแถบภาคตะวันออกนครนายกปราจีนบุรีนะครับชลบุรีระยองแถบนี้ นะครับ ทีนี้หลังจากที่มีศาลเจ้าพ่อขุนด่านตั้งอยู่ที่นี่นะครับ ช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง นะครับ ญี่ปุ่นก็เข้ามาตั้งฐานทัพที่ไทย ญี่ปุ่นไม่รู้นะครับ ว่ามีศาลเจ้าพ่อขุนด่านตั้งอยู่ที่นี่เข้ามารื้อ นะครับ ด้วยเหตุผลกลใดไม่ทราบ ทหารญี่ปุ่นล้มหายตายจากเป็นร้อย นะครับ โดยไม่ทราบสาเหตุนี่ก็คืออิทธิฤทธิอภินิหาร นะครับ ก็สร้างความเคารพรักและศรัทธาให้กับประชาชนนะครับ นักเรียนนายร้อยนะครับ รวมถึงพวกเราด้วย พวกเรารักเจ้าพ่อขุนด่านไหมครับ
รักค่ะ
ค่ะน้องๆเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้สักการะเจ้าพ่อขุนด่านกันนะคะ ตามมาเลย
เอาละค่ะน้องๆ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปไหว้สักการะท่านขุนด่านกันเลยนะครับ ด้านขุนด่านมีที่สักการะถึงสองที่ คือด้านบนและด้านล่างกันนะครับ ด้านล่างเป็นการสักการะแบบธรรมดา แต่ด้านบนเป็นการไหว้แบบมีธูปมีเทียนครับ
สำหรับการสักการะด้านบน เราจะใช้ธูปห้าดอกนะคะ
ทำไมรูปปั้นช้างกับม้าจึงเยอะอย่างนี้ครับ
อ๋อ เพราะว่าช้างกับม้าเป็นสัญลักษณ์พาหนะในการทำศึกของเจ้าพ่อขุนด่านครับ ศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองของเรานะครับ
ค่ะ พวกเราได้รู้ว่าท่านขุนด่านเป็นวีรชน ที่ปกป้องเมืองนครนายกของพวกเรา ไม่ให้เขมรและพม่ามาแย่งชิงเอาไปค่ะ
ครับ พวกเราดีใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกหลานของท่าน
สำหรับวันนี้ พวกเราขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณครับ